อายุสามสิบห้าแล้วค่ะครูก้อยไม่ท้องสักทีเลยต้องกินตัวไหนดีคะ
อืม โอเคค่ะ สามสิบห้า เนาะถือว่าเป็นวัยที่แก่ในภาวะเจริญพันธุ์นะ ทางการแพทย์ถือว่าเป็นขาลงของภาวะเจริญพันธุ์เลย เพราะว่าผู้หญิง สามสิบห้า เนี่ยทั้งในเรื่องของคุณภาพไข่ที่เสื่อมสภาพด้อยลง มีอนุมูลอิสระมาทำลายเซลล์ไข่เยอะ กับ สอง ก็คือในเรื่องของจำนวนฟองไข่ที่ลดลงนะ แล้วยังไปเจอกรณีของมีโอกาสที่โครโมโซมของตัวอ่อนผิดปกติประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นผู้หญิง สามสิบห้า เนี่ยจำเป็นมากๆที่จะต้องบำรุงไข่ คือบำรุงไข่ต้องเน้นไปที่วิตามินบำรุงไข่โดยเฉพาะ คือถามว่ากินโฟลิกอย่างเดียวพอไหมคือโฟลิกเนี่ยมันช่วยป้องกันไม่ให้ทารกพิการแต่กำเนิด แต่มันก็ไม่ได้เป็นวิตามินบำรุงไข่หรือมันก็ไม่ได้เป็นสารบำรุงไข่ มันแค่เป็นแบบตัวทำให้ทารกอะไม่มีความผิดปกติในเรื่องของหลอดประสาทเนาะ ดังนั้นถ้าเราอายุ สามสิบห้า คือเราพูดง่ายๆแหละว่าเป็นเราไข่แก่นะคะ แล้วก็ต้องกินวิตามินที่มันถูกออกแบบมาบำรุงไข่โดยเฉพาะนะ ให้กินโอวาอตัวนี้ครบเลยวันละหนึ่งซอง เพราะว่าในหนึ่งซองมันจะมีสี่เม็ด มีโฟลิกอยู่แล้ว ไม่ต้องซื้อโฟลิกทานเพิ่ม softgel เนี่ยมันมีทั้ง fish oil ที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างฮอร์โมนผู้หญิงนะคะ แล้วก็โคเอนไซม์ คิว เท็น ซึ่ง คิว เท็น อ่ะมันเป็นตัวช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ไข่ คือพอไข่แก่มันก็จะไม่ค่อยมีพลังงาน ดังนั้นโอวาอเนี่ยกิน สาม เดือน ถ้าจะไปเก็บไข่ก็คือ สาม เดือน ถ้าปล่อยท้องตามธรรมชาติก็คือกินไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราตั้งครรภ์ นี่คือวิตามินบำรุงไข่ที่ขาดไม่ได้ อีกตัวนึงคือสำคัญคือตัวโปรตีนนะ ทานโปรตีนเฟอร์ตี้เลย เพราะว่าในชีวิตประจำวันอ่ะบางทีเรากินโปรตีนไม่พอ คือเราไม่สามารถที่จะมานั่งคำนวณได้ว่าเราได้รับโปรตีนเท่าไหร่ คราวนี้ผู้หญิง สามสิบห้าเนี่ยมันพังเยอะ มันก็ค่อนข้างขาลงแล้วแหละ มันก็มีความเสื่อม แล้วถ้าเรายังกินไข่ไม่ได้วันละสองฟอง กินปลาไม่ได้วันละหนึ่งฝ่ามือไม่ได้กินอะโวคาโด ไม่ได้กินพวกถั่วนมอะไรต่างๆเลย เราก็จะได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ พอรับโปรตีนไม่เพียงพอถามว่าอะไรเสียหายไข่ไม่สมบูรณ์แน่นอน ไข่เป็นเซลล์เนาะ ต้องการการเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นน่ะโปรตีนจะไปสร้างการเจริญเติบโตของเซลล์ก็ต้องกินโปรตีนนะ ซึ่งโปรตีนเฟอร์ตี้มันจะถูกออกแบบมาสำหรับคนที่บำรุงไข่อยู่แล้วนะคะ ก็ให้ maintain วันละสองซองนะ มันก็จะกินรสไหนก็ได้ shake กับนมแพะนมอัลมอนด์ก็ได้ หรือบางวันที่รีบๆก็น้ำเปล่าก็ได้ เพราะว่าซองหนึ่งมันก็ ยี่สิบห้ากรัม กิน maintain เอาไว้สองซองห้าสิบกรัม แต่จริงๆแล้วต้องกินโปรตีนรวมๆแล้วเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ กรัม คิดตามน้ำหนักตัว มันจะมีคลิปที่สอนเรื่องของการคำนวณโปรตีนนะ ไปดูคลิปนั้นนะคะ แต่ว่า maintain เอาไว้ที่สองซองแล้วกัน ตัวนี้เป็น plant based protein แล้วก็ยังช่วยบำรุงไข่ เพราะว่าผสมตัวอิโนซิทอลซึ่งเป็นสารบำรุงไข่ด้วย คราวนี้อีกตัวหนึ่งที่แม่ๆทุกคนต้องกินอ่ะ อยากมีลูกไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็คือตัวน้ำมะกรูด แต่พอ สามสิบห้า เนี่ยครูก็จะให้กินสูตรคั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอายุยังไม่ถึงอาจจะให้กินสูตร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ สูตรคั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะดีกว่าสูตรตัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงที่ว่าในเมื่อมันเป็นของสดอะค่ะ มันจะมีวิตามินซีสด ไบโอฟลาโวนอยด์ แล้วก็สาร quercetin เนี่ยอยู่ในปริมาณที่มากกว่าแน่นอนอยู่แล้ว คราวนี้พอคุณภาพไข่แล้วมันไม่ค่อยดีเนี่ยเราก็อยากจะเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระพวก quercetin เพราะว่า quercetin มันจะมี paper นะที่พูดว่าถ้าแบบหนูตัวเมียเวลาเก็บไข่ออกมาแล้วพอได้รับสาร quercetin อะอัตราไข่ฝ่อมันจะลดลง เพราะผู้หญิง สามสิบห้า ไข่มันก็จะฝ่อ อีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้เลือดเราเนี่ยไหลเวียนดีขึ้น ลองกินดูนะมะกรูดกินปุ๊บเนี่ยเลือดไหลขึ้นหน้าเลย คราวนี้พอเลือดไหลเวียนดีเกิดอะไรขึ้น มันก็เลี้ยงรังไข่ได้ดี เลี้ยงรังไข่ได้ดี รังไข่มันก็ healthy มันก็จะผลิตไข่ที่สมบูรณ์ขึ้นเนาะ กินเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งก็ได้ หรือว่าเวลาไหนก็ได้ที่เรา ท้องว่างมันก็จะดูดซึมได้ดี ตัวนี้ต้องแช่ตู้เย็น คราวนี้ สามสิบห้า อยากจะให้เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือตัว เอ โอ เอส อันนี้ Antioxidant Solution ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นทางออกของการต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งถ้าโฟกัสที่สารสกัดเนี่ยสิบ ตัวเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นสารสกัดที่มันต้านอนุมูลอิสระ โดยที่จะมี paper เจาะจงไปในเรื่องของเซลล์ไข่โดยตรงนะ นางเอกของตัว เอ โอ เอส ก็คือ astaxanthin นะคะ astaxanthin ซึ่ง astaxanthin ตอนนี้คือทางคลินิกผู้มีบุตรยาก เวลาคนจะไปทำเด็กหลอดแก้วอ่ะเขาก็จะเริ่มจ่าย astaxanthin แหละ เพราะมันมี paper ชัดจะเพิ่มในเรื่องของคุณภาพไข่ เพิ่มคุณภาพตัวอ่อน แล้วก็ไปต้านอนุมูลอิสระในเซลล์ไข่ ก็จะทำให้ไข่ที่เก็บเนี่ยมันใช้งานได้มากขึ้นนะ นอกจากนี้ก็จะมีพวกแบบ เอส โอ ดี นะคะ พวก L-cysteine ที่ไปกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนในเซลล์ไข่ เพราะมันมี paper บอกเลยว่าเซลล์ไข่ที่สมบูรณ์อ่ะพร้อมปฏิสนธิต้องเป็นเซลล์ไข่ที่มีกลูตาไทโอนอยู่ด้านในนะ แต่เรา take กลูตาไทโอนตรงๆไม่ได้นะ ก็ต้องไป take ที่มันเป็นเขาเรียกว่า primary antioxidant พวกแบบ L-cysteine ให้มันไปกระตุ้นสร้างกลูตาไทโอนเอง อันนี้สองเม็ดค่ะ เพราะว่า astaxanthin หนึ่งเม็ดเนี่ยมัน หก มิลลิกรัมนะคะ paper บอกว่าให้กิน สิบสอง มิลลิกรัมนะถึงจะสามารถ antioxidant ในเซลล์ไข่ได้ ตามนี้ค่ะ ของคน สามสิบห้า บวก สาม เดือน แล้วลองปล่อยธรรมชาติ ถ้าลองปล่อยธรรมชาติ หนึ่ง ปี ไม่ท้องต้องไปตรวจเพิ่มเติมนะ แล้วก็อาจจะเริ่มเข้าสู่ทำเด็กหลอดแก้วได้เลย สำหรับแม่ๆคนไหนนะคะที่อยากจะปรึกษาครูก้อยนะคะในเรื่องของการเตรียมตัวมีลูก หรือว่ามีลูกยาก รอมานานแล้วก็ยังไม่ท้องสักทีนะคะ ก็สามารถที่จะนำผลตรวจนะคะ ผลตรวจเซลล์ไข่ ผลตรวจรังไข่ ผลตรวจมดลูก ผลตรวจฮอร์โมน หรือว่าดูภาพผนังมดลูกให้ครูก้อยช่วยประเมินความพร้อมให้ก่อนที่จะใส่ตัวอ่อนอย่างเงี้ยส่งมาได้เลยที่ line at babyandmom dot co dot th นะคะบอกแอดมินเลยก็ได้ค่ะว่าช่วยนำเรียนปรึกษาครูก้อยหน่อยครูก้อยก็ยินดีที่จะดูให้ทุกเคสหรือบางคนเนี่ยนะคะอยากให้ครูก้อยช่วยปรับโภชนาการให้ว่าสำหรับเคสของเราเนี่ยควรจะเพิ่มอะไรควรจะลดอะไรในทุกๆขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนกระตุ้นไข่ขั้นตอนเตรียมใส่ตัวอ่อนหรือว่าใส่ตัวอ่อนไปแล้วนะคะเออมีอาการแบบนั้นแบบนี้เข้ามาปรึกษาได้เลยครูก็ยินดีนะคะที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะทำให้คุณแม่ๆนั้นประสบความสำเร็จมีลูกน้อยสมใจนะคะก็เป็นครอบครัวที่เติมเต็มครูก็ยินดีค่ะ